매달리는 벨 벨 벨 이젠 나를 배려해줘. 배터리 낭비하기는 싫어. 자꾸만 봐, 자꾸만 봐. 전화가 펑 터질 것만 같아. 몰라 몰라 숨도 못 쉰대. 나 때문에 힘들.
สวัสดีค่ะวันนี้ก็มาพบกับแบมเช่นเคยนะคะ วันนี้แบมก็จะมารีวิวสปินใหม่นั่นเองนะคะ เปิดตัวฟุตขับสดใสซาบซ่าสดชื่น มกรานี้แปลงร่างเป็นส้มน้อยผู้ร่าเริง เพิ่มความน่ารักเป็นสองเท่า ถึง ยี่สิบห้า มกรา สิบเอ็ดนาฬิกา ไปหาสมาชิกชาวส้มน้อยกันเถอะ โอเค ว้าว ไปดูกันเลยว่าจะมีอะไรนะคะ อย่างแรกเลยนะคะ ก็จะมีเจ็ดหมื่นอย่างที่สองนะคะ ก็จะมีหนึ่งหมื่นนี่นะคะ อันที่สามก็จะมีห้าพันเพชร อันที่สี่ก็จะมีสามพันเพชร อันที่ห้าก็จะเป็นร้อยหัวใจนี่นะคะ ก็มาดูกันที่อันแรกเลยนะคะ rare super rare นะคะ ว้าว มีส้มออกมาด้วยนะ อันนี้ก็ super rare เหมือนกัน เหมือนแบบว่า อะไรก็ไม่รู้อะพูดไม่ถูก และอันนี้ก็คือ ที่คาดผมกระดุกได้กระดุกดิกได้ด้วยนะคะ โอ้น่ารัก อันนี้ก็อะไรเนี่ย ออร่าเหรอ ใช่เลย ออร่าน่ารักมาก เป็นส้มน้อย อันนี้ก็เป็น แร่เฉยๆนะคะ ก็น่ารักมากเลยนะคะ เป็นโต๊ะทำอาหารใช่ไหมเนี่ย อันนี้ก็จะเป็นเหมือนชั้นเก็บของอะไรประมาณนี้นะคะ ก็ rare เหมือนกัน อันนี้ก็จะเป็นออร่านะคะ rare เฉยๆเนาะ น่ารัก อันนี้เป็นชุดนะคะ น่ารักค่ะ rare มากเลยนะ rare อันนี้ก็จะเป็นอะไรอะ อาหารเนาะ อันนี้ก็ ของตกแต่งนะคะ อันนี้ก็คือกระถางต้นส้มใช่ไหมเนี่ย <laughs> อันนี้ก็น่าจะเป็นอะไรก็ไม่รู้อะ เก้าอี้ไหมถ้าดูผิด อันนี้ก็น่าจะเป็นตุ้มหูนี่น่ารักมากๆเลยนะคะ อันนี้ล่ะเป็นอะไร อ๋อ เป็นชุดผู้ชายนั่นเองนะคะ น่ารักมากเลย อันนี้ก็เป็น ชุดส้มนั่นเองนะคะ น่ารักกว่าอันนี้อีกอะ <laughs> น่ารักมาก อันนี้ก็จะเป็นรองเท้าของอันเมื่อกี้แน่ๆเลย น่ารักมาก อันนี้ก็จะเป็นกระเป๋าส้มนี่นะคะ ก็น่ารักไม่แพ้อันไหนเลย อันนี้เป็นที่ถือเหรอ เป็น แก้ว แก้วน้ำส้มนะน่ารัก อันนี้เป็นรองเท้าของผู้ชายแน่ๆเลย ก็น่ารักไม่แพ้เลยนะคะ อันนี้ล่ะ รองเท้าของชุดแลแน่ๆเลยอะน่ารักเนาะ อันนี้เป็นแว่นตาโห แว่นตาส้มมาเลยอะ เป็นส้มส้ม อันนี้ก็ เฮ้ยอันนี้น่ารักมากอยากได้อะที่คาดผมน่ารักอะ อันนี้ก็เป็นหมวกนั่นเองนะคะ ว้าว น่ารักเข้าอีกมาก อันนี้ก็เป็นกิ๊บติดผมนะคะ น่ารักเหมือนกันเลยนะคะ ก็การรีวิวก็จบเพียงแค่นี้นะคะ ก็สำหรับวันนี้ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย